สบายดีแล้วสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีวันนส,สุขุสุคนพี่น้องเอ้ยกายิ acá, นดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเนาะมาพบมาพ่อคับบอจิตอุทภรณคือเก่าพี่น้องเอ้ยก่าเมื่อนี้เนาะพ่อพี่น้องบอจิตน่ะภาพพรมเม่พี่น้องอ่าออกงานคือเก่าเนาะพ่อพี่น้องเนาะมื่อนี้ก็ได้ก่าอยู่ที่นาบ้านตรงนากขามพี่น้องก่ามาหาอาณาครอบครัวของอาณาน้องดาน้อยเพิ่นนั่น่แนเนาะพ่อพี่น้องทางบ่อตาเพิ่นเนาะแล้วกาบบอแสนเพิ่นพี่น้อง เป็นไก่ยูทั้งเงินเพิ่นพ่อไหนเนาะบริจิตกาลงมาก่อนพี่น้องเอ้ยมาเมื่อนี้เนาะพอพี่น้องกับทางบ๊วยเซีสนเพิ่นเนาะบาวเซนกับบาวตาเพิ่นพี่น้องเลยบ๊วยได้กับทางบ๊เซ้เนเพิ่นกับบาตาก็ได้ขี่มาน้ำกันสคนพี่น้องก็คือทั้งสองคนเพิ่น่ะอ่าขับรถมาน้ำกันพี่น้องเอ้ยบริจิตก่า ขี่รถพอดียวพี่น้องเลยเมนี่น้องพอพี่น้องเนาะกาบโบมีอยิงลายพี่น้องคือเก้าของบอจิตเนาะอ่าสีเ็ดเส้นสองคนเพิ่นพี่น้องอ่าเพิ่นน้ำบ่มี่นะเพิ่นเพิ่นอ่ะอะไรขับรถขี่รถกันสองคนพี่น้องอ่าบอจิตมาพอดียวเนาะอ่าเดี๋ยวซีเอชเ้นเพิ่นเนาะอ่าบอจิตอ่ามีแนวอ่ะนเก่งเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะกาเกี่ยวกับรถคือเก่าดีเดย์พี่น้องพอพี่น้องเนาะไปบึงน้ำกันพี่น้องอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว บอจิตอ่ารอบนี้คือบ่บผาดพี่น้องเลยกำมือนั่นสียไหลเฮงเฮงน้องพ่อพี่น้องอ่าทางอันน่ะบอจิตน่ะเอาไม่ใส่แต่รถเนาะแล้วก็เอาหนังใบไม้เนาะอ่าใส่อันน่ะอันทอไพ่รถเนาะกำมือนั่นกับอ่าโบได้ผลพี่น้องเลยอ่าบัดนี้เนาะอ่าบอจิตมาผู้เดียวเนี่ยพี่น้องเลยบบมีฝ่ามาห่วงมือเนาะก็คือบอจิตอ่าเก่งทั้งบอตาและกับบอเชน ไปเบิ่งเนาะว่าเขาเจ้าชีบาจังไรพี่น้องอ่าโอเคโอเคน้องพ่อพี่น้องเนาะเพื่อบวกเป็นการักเสียเวลาเดียวมันช okay, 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 mm, uh, like ีขาเจ้าช uh, e ีมาก่อนพี่น้องเลยอันเดียวจบเลยเนาะพ่อพี่น้องเนาะโอเคโอเคโอเคน้องพ่อพี่น้องสีประมาณนี้เลยน้องพ่อพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นรถว่าแสนพันเธอเนาะก็ยังแบบมันอ่าดีๆอยู่น้องพ่อพี่น้องมือจิตกันเลเหินเลยน้องพ่อพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่พี่น้องอ่าอันนี้เนาะอันนี้อันนี้คืออ่าบัวจิตอาอันนะหัวเทียนออกเนาะพ่อพี่น้องหัวเทียนหัวเทียนโดดเนาะมันเกิดคือชีประมาณนี้เลยเนาะเห็นบ่อ่าเวลาทางบัวเสียนเพิ่นมาเนาะทางบัวเสียนบัวตาเพิ่นมาอ่าเพิ่งเกิดชีคีกันสองคนดอกเนาะพ่อพี่น้องอ่าเพิ่นเกิดคือสี ติดบบได้หรอกเนาะพี่น้องเดี๋ยวโบจะชิดสีนะมาก่อนพี่น้องมาตรวจสอบเบื้องเนาะอันนี้คือพอดีเลยเนาะพี่น้องกุญแจเพิ่นภาไปดิพี่น้องเอยบ่เสียนช่างเห็ดแท้หนีิเนาะไหลเพลนเลยเลยเนาะพี่น้องเสียบเสียบเข่าได้เนาะพี่น้องมีไฟอยู่พี่น้องนะเสียงจะตัด มีไฟอยู่พี่น้องแต่กะมาโบติดเนาะโบติดพี่น้องอ่ะกะคือใช้ได้เรื่องเนี่ยเอาี่น้องเนาะโอเคเนาะเดี๋ยวไปจิบกะคือชีป้าไหวคือเก่าพี่น้องเลยเดี๋ยวไปจิบชีนะเห็ดอ่าปกติเนาะงพอพี่น้องเนาะอ่าให้ทังเบาเสียนเพิ่นเนาะอ่าเบาตาเพิ่นพี่น้องอ่าคีรุข่านี้แหละเดี๋ยวไปจิตชีออกอ่าออกก่อนเนาะออกก่อนนล้กะเดี๋ยวไปจิตชีอ่าไปอยู่พู่นแหล่เนาะพ่อพี่น้อง อ่าสีหลักไทยเพื่อนเนาะสีชุ้มกล่องมาใส่เพื่อนพี่น้องสองคนเพื่อนคือสีงงงมเท่าๆพี่น้องเอ้ยเนาะโดยโดยโดยอ่าชื่คือสีประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะจังไรกันเดี๋ยวถ้าบอเซนบอตาเพิ่นมาเนาะสองคนเพื่อนสีงงงมเท่าๆจังไรพี่น้องเพราะเด้กก็คิดอ่าสภาพเลยเด้อเนาะพี่น้องอ่าใบทะเบียนของเพื่อนเนาะเพื่อนก็ได้รถแล้วเนาะพี่น้องเนาะใบของเพื่อนอ่า มีแต่ขีดตุ่มขีดพุ่งพี่น้องเอออ่าเมื่อนี้เนาะจากเมื่อนั้นบ่บ่เจนอะเก่งเก่งแต่นาบาลเสนเนาะเมื่อนี้ก็คือชี้เก่งทั้งบาลเซนกับบาลตาเพิ่นให้เพิ่นน่าขันว่าเพิ่อนชี้โบกขีดเหตะพี่น้องเนาะอย่าเพิ่นคิดทันก่อนเนาะเบิ่งอีกรอบพี่น้องเบิ่งอีกรอบเนาะดูความมั่นใจพี่น้องเอ้ยดูความมั่นใจพี่น้อง โอเคโอเคน้องพ่อพี่น้องเนาะอะ,อะถ้าติดตามรับสมบูรณ์พี่น้องว่าสี่มวนสีหัวสีห้าสำเลยพี่น้องโอเคโอเคพี่น้อง okay, okay. โอเคโอเคโอย่าหัวพอดียวพี่น้องได้บัจิตกได้ก็คือสิประมาณนี้เนาะโ <c oughs> ดยน้องพ่อพี่น้องเนะาะบัจิตกะอ่าขึ้นมาเฮือนน้องน,ะน้อยพี่น้องเ้ยโ <c oughs> <laughs> สองคนนั่นกัอยู่พุ่นน้อพ่อพี่น้องเนาะสองคนกันลังว้าวอยู่น้อง อนนี้ก็ขออนุญ,ญาตเจ้าของเพื่อนนะพ่อพี่น้องเนาะอ่าขึ้นอยู่ทั้งเพื่อนของเพื่อนพี่น้องเลย <c oughs> ดีนะอยู่เพื่อนนะน้องหน,น,น่อยน้อยนิดแกกำลังมั่วอย่างกันเที่นะพ่อพี่น้องง่ายแค่น้อย กาบก็ลำลังพี่น้องไผ่นอกสิเป็นคนอาณาครับน้อพี่น้องน้องบันน้ก็ได้บอท ครพ่อพี่น้องอ่าเผนนี้ได้ฝนในนอนพี่น้องเ้ยได้ฝนในนอนเนพดานเนาะอ่าบอต้ามันจะเป็น,น,อน,น,อปนคนขับได้บึงนี่นะพอพี่น้อง

Cháu hố vô bọ, vô bà sẹt, leo luôn đúng ra hả? Vô! Cứ bên đây đi, vô! Cháu <laughs> <vừa đấy> <laughs> มัยังบมตาบ่ตาฮูบ่เดนนี้สบายดีบ่เซนสบายดีบ่ตาโอ้อุาวังเพนโอ้ยบมตาอ่อบ่อุาวังเพนโอ้ยบตา ค่าถาว่าเห็นบาจิตเพื่อนอยู่นี่นะบาต้ากับชลิดน้ยิ่กอยบาตางชงแล้วบาจิตไม่ใช่พอมา <c oughs> เริ่มเริ่มเริ่มนวัได้ห้เน,นี่โนวาเพิน่พน,พนเพิ่นเ่งว่าเชน, <c oughs> นเนาะไม่ไดรจะวิวบาจิต <c oughs> โอ้กะพีนอ้องหลายคนเพิน<อ>่นกับเบิรงนไล์อยู่บาตาไอบาคิตว่าใหญ่หู้ท่านเล้มาบาเห็นใย่างู้ท่านนี่เนหอเพินเพ่นถอนมาบเหี่ยน้อง โอ้ยนพ่อพี <universal of> <language> ่น้องแผนนี่ก็พลาดไปแล้วพี่น้องเอ้ยพลาดไปอีกแล้วโมจินนพ่อพี่น้องทางทางกันทางวศินคุณทันต้อมหมดเลยโอ้ยนพ่อพี่น้องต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 ้องหงเนียนกูหนีได้สทหารได้วมดมันหงเนียนวะเนี่ยหงเนียนอยู่เนียนหงเนียนโอ้ยไปดดาเมื่อได้แบบนี้โอเคโอเคแล้วสบายดีสบายดี โดยโดยโดย,ดยโอ้ยแผนนี่พลาดน,นะพี่น้องเนาะแผนนี่พลาดโอ้ยเสียใจดิพี่น้องเสียใจด้บรชิดเลยโอเคพี่น้องขอบุญขอบคุณพพี่น้องหลยๆเนาะโอเคสบายดีนะพี่น้องเด้อ